AMG Complete Car ที่ราคาดีที่สุดและ Mercedes-Benz CLS 53 AMG 4MATIC Plus คันนี้เลยครับ ราคาเบาๆเพียงแค่ 2,490,000 บาท จากรถใหม่ราคาตอนเปิดตัวนะครับ 5,880,000 บาทเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เทอร์โบ 435 แรงม้า แรงบิด 520 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมเกียร์แบบ AMG Speed Shift TCT 9G Tronic และระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC Plus ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก Bi-Color นะครับ 20 นิ้วด้วยกันนะครับ ช่วงล่างก็เป็น AMG Line Control ด้วย ภายในนะครับ ได้ Sport Sport แบบนี้เลย เบาะหนัง Nappa นะครับ ผสม Dinamica Microfiber เดิน stitch ได้สีแดงนะครับ มีโลโก้ AMG ให้เครื่องเสียงเป็น Burmester ไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 สี เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัว Steering Assist นะครับ Lane Keeping Assist หรือว่า Head Up Display ตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะครับ ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ 2,490,000 บาท จากรถใหม่ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ 5,880,000 บาทเลยนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ